งพร้อมแล้วก็ม้วนมาเลยครับม้วนมา ไม่ได้ ลูกหินไม่ผ่านลูกหินไปอยู่ตรงนู้นรอก่อนเดี๋ยวใครผ่านจะมาอยู่ฝั่งอ มามี กล้าๆหน่อย อันนี้ก็หัวลงไม่ผ่านเงินหล่นเงินหล่นห้ามเอาหัวลงนะหัวลงนี่หัวถลอกไปแล้วเนี่ยหัวแตกแล้วเนี่ย น้องลีไปอยู่ฝั่งเดียวกับลูกหิน นี่ได้อยู่แต่แรงไปหน่อยไม่เป็นไรถูกบางทีผ่าน มาโชค มาเลย ม้วนหรือกิ้งเนี่ยอ่าโชคยังไม่ผ่านไปอยู่ฝั่งนู้น มาสิน ย่อเข่า แล้วก็ม้วนกระโดดม้วนหน้าลงมาเลย อันนี้เหมือนยอมยอมตายอ่ะ เหมือน เหมือนว่าถ้าล้มนี่ถ้าล้มนี่ก็ ยอมละเออ ล้มนี่ไม่เอาอะไรละมา นี่ เอามือลงก่อนนะเอามือลงก่อนนะแล้วก็เก็บหัวเก็บคอไว้แล้วเอาหลังลงตาม อ่า หนึ่งสองปึ๊บ